ห้า เทคนิคการเลือกสูทให้ดูแพงดูดีในฉบับของสาวๆครับอย่าเพิ่งมองนะครับว่าเรื่องของการเลือกการแต่งตัวอย่างเช่นชุดสูทเนี่ยเป็นเรื่องของแฟชั่นเท่านั้นผมมองว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่จะทำให้บุคลิกภาพของเราดูดีได้ซึ่งเทคนิคแรกนะครับง่ายนิดเดียวครับคือการเลือกสูทที่พอดีในช่วงของไหล่ครับสำหรับผมนะครับผมมองว่าช่วงไหล่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของสูทนะครับถ้าไหล่นะครับมีความพอดีจะทำให้ลุคของเรานะครับดูแพงดูสง่างามทิปเล็กๆนะครับก็คือพยายามเลี่ยงสูทที่มีไหล่ตกนะครับหรือว่าจะเป็นสูทที่ตัวเล็กเกินไปแล้วมันจะรั้งช่วงจักแร้นะครับตรวจสอบให้ดีนะครับว่าแนวตะเข็บของเสื้อนะครับอยู่บริเวณไหล่พอดีสองนะครับความยาวแขนเนี่ยต้องพอดีกับแขนของเราครับสำหรับผมนะครับการใส่เสื้อสูทหรือว่าเสื้อ blazer ที่มีแขนที่สั้นจนเกินไปเนี่ยจะทำให้ลุคของเราดูไม่เนี้ยบหรือว่าดูไม่พร้อมได้ครับซึ่งผมแนะนำว่าแขนเสื้อสำหรับสาวๆนะครับควรจะมีความยาวถึงช่วงกระดูกข้อมือครับสำหรับผู้หญิงแล้วถ้าใส่เชิ้ตด้านในนะครับควรจะให้โผล่มาประมาณหนึ่งเซนเท่านั้นครับอย่างวิกตอเรียแบ็คแฮมนะครับมักจะใส่สูทที่มีความพอดีตัว และมีแขนที่พอดีมากๆครับผมแนะนำเลยว่าให้ไปดูคนนี้เป็นไอดอลเลยสามนะครับเลือกทรงที่เข้ากับรูปร่างครับซึ่งการเลือกสูทที่เข้ารูปหรือว่าพอดีตัวกับเรานะครับจะทำให้สัดส่วนของคุณดูพอดีแล้วก็ดูสมส่วนขึ้นด้วย อย่างสาวหลายๆคนนะครับที่มีช่วงเอวที่เด่นแบบ แอล เอส นะครับผมแนะนำว่าให้เข้ารูปในช่วงเอวนะครับจะทำให้เราเนี่ยดูเป็นผู้หญิงแล้วก็ดูมีความเนียบได้มากขึ้นด้วย หรือสำหรับสาวๆที่มีลำตัวที่ตรงนะครับอันนี้ผมเจอเยอะมากเหมือนกัน ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นสูทที่มีทรงตรงนะครับหรือว่า straight cut แต่ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะตรงอยู่แล้วแล้วใส่ตรงเข้าไปอีก ผมมี accessory ให้เลือกใช้ก็คือพวกเข็มขัดนะครับให้ใช้เข็มขัดนะครับเน้นในช่วงเอวให้คอดมากขึ้น หรือสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสะโพกนะครับผมแนะนำว่าให้เลือกความยาวของชายเสื้อสูทนะครับให้มีความยาวคลุมสะโพกเพื่อให้ลุคของเราดูสมดุลขึ้นสำหรับผมนะในใจผมผมชอบจริงๆเลยก็คือสูททรงคลาสสิกของยิปแซงครับผมมองว่าสูททรงนี้เนี่ยเหมาะกับผู้หญิงทุกแบบทุกทรงทุกหุ่นเลยครับสี่นะครับเลือกเนื้อผ้าที่มีคุณภาพดีและใส่สบาย เนื้อผ้าที่ดีเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ทำให้สูทของเราดูดีเท่านั้นนะครับแต่ยังทำให้เราใส่แล้วรู้สึกสบายแล้วก็ไม่ร้อนนะครับผมไม่แนะนำเลยว่าให้ใส่สูทเป็นพวกสูทที่เป็นผ้าโพลีร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผ้าโพลีนะครับทำให้เราร้อนได้เพราะว่าผ้าเนี่ยไม่ได้ระบายอากาศได้ดี แนะนำว่าให้ผสมพวกวูนะครับหรือจะเป็น cotton ผสมก็ได้ อย่างคุณภาพผ้าที่ผมอยากให้ลองจับนะครับก็คือสูทของ Max Mara เป็นสูทยี่ห้อหนึ่งนะครับจากอิตาลีเลยที่ผมรู้สึกว่าใส่แล้วสบาย แล้วก็มีคุณภาพครับห้านะครับเลือกความยาวของสูทให้เหมาะสมสำหรับผมนะครับความยาวของสูทเนี่ยส่งผลต่อบุคลิกภาพโดยรวมแทบทั้งหมดเลยครับอย่างสูทแบบทรงคลาสสิกนะครับควรจะยาวถึงช่วงสะโพกและถ้าเป็นสูททรง oversize ความยาวนะครับควรจะคุมต้นขาเล็กน้อย เพื่อให้ดูมีความทันสมัยมากขึ้นครับและสำหรับสาวๆนะครับที่ต้องการความ smart และความแพงนะครับเลือกเป็นสูทที่เป็น double breast ผมแนะนำว่าให้เลือกความยาวนะครับให้เน้นในช่วงของเอวสูท double breast ที่ผมพูดถึงนะเป็น double breast ของ Balmain นะครับจะเห็นเลยว่าลุคนะครับจะดูมีความมั่นใจแล้วก็ความทันสมัยครับแม้ว่าในประเทศไทยนะครับเราอาจจะไม่ได้ใส่สูทเป็นประจำแต่ถ้าถามผมนะครับคุณมีความรู้แล้วก็มีความพร้อมในเรื่องของสูทเนี่ยจะทำให้คุณชนะคนหลาย ๆ คนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้เลยครับ